โอเคครับผมก็กลับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่กับผมกับ Funny Gaming เช่นเคยนะผมครับวันนี้เราอยู่ในเกม Eyes Horror Game นะผมอ้าววันนี้ผมก็ทำการเปิดล็อกชาลีนะผมซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อัดเพราะว่าเก็บตังค์ ตอนนี้ตังค์ผมเหลือแปดเหรียญนะผมครับอ่า วันนี้ผมก็หนึ่งห้าร้อยกว่าบาทนะโอ้โหเยี่ยกว่าจะซื้อมาได้นะครับผมครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันดีกว่าครับผมวันนี้เราจะเล่นผีชาลีในโหมดปานกลางกันดีกว่านะผมครับไปเดี๋ยวเราไปได้ไง chapter สองนะครับ เอ่อนั่นก็ไปกันเลยนะผมเพื่อไปการเสียเวลาครับไป อันนี้ผมก็ขอกดข้ามไปเลยนะผม โอ้โอ โอเคครับรอสักครู่แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผมกลับมาอีกรอบหนึ่งครับผมครับก็ใครเอ่อเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าข้างนอกได้ยินเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยครับผมโอเค เราเล่นในโหมดปานกลางกับผีชาลีนะผม โอเค อ่าอะไรนะแดงเขียวบอกแดงใช่ไหม เขียวบอกแดงได้กับพังตัวใช่ไหม เขียวบอกแดงเขียวบอกแดงโอเค โอเคครับท่านผู้ชมก็ถ้ามีเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยผม เพราะข้างนอกนี้ผมถ่ายข้างนอกนะไม่ได้ถ่ายข้างใน เขียวเขียวบักแดงนี่ไงโอ้มีไอด้วย ลูกป้าชนหลอนจริงๆไม่รู้แล้วผมขอเข้าก่อนเลย อ๋อมีไอเยี่ยม ตอนนี้ยังไม่รู้สึกไม่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย อ๋อนี่มันเอ็กซเรย์นี่หว่า งั้นผมลงล่างก็ได้นะ กด เร็วอุ้ยเกือบ มันยังไม่ไปเหรอ จบแล้วใช่ปะ ว่าอันตราย ผีเวน โอ้นี่ไง เขียวบักแดงเขียวบักแดง กิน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  เออ โอเคเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับ โอ้ชาลีเป็นผีที่น่ารักจริงๆเลยเป็นหน้าผีอะไรจริงๆนะ โอ้โห ชาลีอยู่ไหนจ้าโผล่มาหน่อยดิจ้า โอ้โห โอ้ อยู่หน้าหน้าแล้วอยู่หน้าเลยครับผม ฮะ หนูไอ้เก่าหนูตายเหรอโอ้นี่ไง โอ้ ไอ้เน่นสะอายหมดตูดเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวอย่าอย่าไปกินนะ โอเคตอนไหนก็พังตัวก็หมดละ เขียวบักแดงเขียวบักแดงครับผมฟังเอา <laughs> ฟังเหมือนแบบสุดมนต์เลยครับผมแบบเขียวบักแดงเขียวบักแดงนะเขียวบักแดงเข้ากับพังตัว มาพอดี โอ้ยรู้สึกว่าผม อุดไมค์ไปสักทีแล้ว ทำไมว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยิน มาพอดีแล้ววิ เพื่อจะอาจจะเข้าไม่ทัน ชาลี ของตู้จะครบแล้วนะ วับไปวับมาโคตรโกงเหี้ย เขียวโอเคเขียวบอแดงเขียวบอแดง เขียว บอแดงเยี่ยม ไปละ ชาลีอยู่ไหนมาเนี่ย ชาลีจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ขอแค่แค่ถุงเดียว เดี๋ยวแค่ประมาณอีกสองถุง จะครบแล้ว มืดตึ๊บ โอ้ให้ตายสิ พี่ได้จะโอ้มาละ ตอนนี้เขียวอยู่ไหนไม่รู้ ไม่รู้ครับผม ไปไปทางนี้ไปทางนี้ผ่านโอ้ โอ้ my god ผ่านสักที โอเคครับผมก็มีแค่คลิปนี้แล้วผมก็เป็นคลิปแค่เล่น normal นะผมครับแล้วใครใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมแล้วถ้าให้ผมเล่นหมวดอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม